กฤษณะทัวร์ยกล้อ ร่วมขับเคลื่อนประเทศไทยสู่เป้าหมาย เมืองศูนย์กลางสุขภาพนานาชาติ และเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเพื่อคนทั้งมวล สัปดาห์นี้ไปเยี่ยมชมอาณาจักรธุรกิจสุขภาพ ชั้นนำของเมืองไทยในเวทีโลก อีกแห่งหนึ่งที่ BDMS Wellness Clinic ย่านถนนวิทยุใจกลางกรุงเทพมหานคร กับแนวคิดในการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ไม่ให้ป่วยหรือไม่ให้เกิดโรค ด้วยหนทางสู่การมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน ต้องเริ่มต้นที่การป้องกัน เพราะการป้องกันคือกุญแจสำคัญของการมีชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุขอย่างยั่งยืนแท้จริง จะเป็นอย่างไร ต้องให้คุณหมอแอม นายแพทย์ตนุพล วิรุณหการุณ ประธานคณะผู้บริหาร BDMS Wellness Clinic พาชมและพูดคุยกันครับ
สวัสดีครับหมอแอมคร
สวัสัดีครับพี่กฤษณะครับ
บ โอ้โหนี่มันโรงแรมหรูหรือว่าคลินิกหรืออะไรกันครับเนี่ยคุณหมอแอมครับ
เป็นคลินิกครับเป็นคลินิกครับ อันนี้เป็นโซนห้องสมุดครับเอาไว้รับคนไข้ จริงๆเนี่ยที่ BDMS Wellness Clinic เนี่ยเรามีหลายชั้น อันนี้เป็นชั้นที่2เนี่ยก็จะออกมาแนวอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยแต่แต่ละชั้นเนี่ยชั้นออกกำลังกาย ชั้นอื่นๆเนี่ยก็จะแต่งในธีมที่ต่างกัน เพราะว่า BDMS Wellness Clinic เนี่ยไม่ใช่โรงพยาบาลเป็น Wellness เอาให้เข้าใจง่ายว่าโรงพยาบาลเนี่ยคือที่ที่รักษาคนป่วยให้หายดี ส่วน wellness เนี่ยคือที่ที่รักษาคนดีๆ ให้ไม่ป่วย ป้องกันหรือการตรวจให้เจอก่อน หรือถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยป้องกันไม่ได้จริงๆเนี่ยตรวจโรคต่างๆ ได้เจอไวก็ยังดี คือโดยหลักการเนี่ย prevention is better than cure การป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา
BDMS Wellness Clinic เป็นโครงการที่ช่วยตอบสนองวิถีชีวิตของสังคมยุคใหม่ ด้วยการให้บริการดูแลสุขภาพที่มุ่งเน้นการดูแลป้องกัน และเสริมสร้างสภาวะสุขภาพให้ผู้มารับบริการ ได้มีชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ โดยการรวบรวมแพทย์ผู้มีความรู้ความชำนาญจากทั่วโลก และเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานทางการแพทย์ที่ทันสมัย เพื่อพัฒนาให้เป็นคลินิกสุขภาพ ด้านการดูแลป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพในระดับสากลครับ
จริงๆ wellness ก็คือการใช้เทคโนโลยีของ lab แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์ต่างๆ เสมือนกับของที่เอาไว้รักษาคนป่วยนั่นแหละ แต่ยกระดับขึ้นมาในการ
อืม
early detection ปัจจุบันเนี่ยเราตรวจลงไปได้ลึกถึงระดับ DNA แล้วทำให้หมอทางด้าน
อืม
preventive medicine หรือเวชศาสตร์ป้องกันสุขภาพเนี่ยเหมือนดูดวงให้อะ
อืม
พี่กฤษณะมาตรวจ genetic ขึ้นมาเลยว่ามีพันธุกรรมเป็นเบาหวาน แต่วันนี้น้ำตาลยังไม่ขึ้น ผมก็ต้องบอกแล้วหรือมียีนมะเร็งปอดไม่หยุดสูบบุหรี่ก่อนจะเป็นเนื้องอกก็มีให้เลือก2
อ๋อ ครับ
choice จะรอเป็นมะเร็งก่อนแล้วค่อยหยุดซึ่งไม่ทัน
อืม อ๋อ
หรือจะหยุดก่อนแล้วเป็นช้าอย่างนี้เป็นต้น
นี่เราดูดวงทางการแพทย์ทำนายให้ได้เป๊ะๆเลยนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นทางการแพทย์เนี่ยเล่าได้เป็นวัน
<laughs> เออ
ว่าตรวจอะไรได้บ้าง ปัจจุบันเนี่ยตรวจได้เกือบหมด ถึงบอกว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยแล้วแต่จะคุยเรื่องอะไร
อืม
เพราะจริงๆก็เป็นเรื่องที่อยู่กับพวกเราทุกคนเพียงแต่จะเห็นไหม
อืม ครับ
เพราะตอนไม่ป่วยมักจะไม่อยากมอง ในปัจจุบันเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆส่วนมากเกิดมาจากการใช้ชีวิตของเราที่ผิดโรคกินไม่ดีนอนดึกขี้เกียจออกกำลังกายนะแต่จริงๆเนี่ยคือสัจธรรมที่เพิกเฉยละเลยกันไป
อ๋อครับ อ่า อ่า
มันจะมีสักกี่คนที่รู้สึกว่ายังไม่ป่วยก็ต้องดูแลต้องให้รางวัลตัวเองเพราะสุขภาพสำคัญที่สุดผมอยากจะบอกคือคำว่า
อ๋อ
NCD คือ Non-Communicable Diseases
คือ อืม
โรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือโรคทำตัวเองโรคเบาหวานโรคความดันโรคไขมันอัมพฤกษ์อัมพาตโรคเครียดโรคทำเองอ่ะใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ
พี่อ้วนก็เพราะพี่กินเบาหวานก็เพราะพี่ดื่มกลุ่มโรค NCD เนี่ยเป็นสิ่งที่อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยศึกษาหาความรู้ให้เยอะเชื่อไหมฮะคนทั้งโลกเนี่ย100 คนที่เสียชีวิตตายด้วยโรค NCD
โหกว่าครึ่งอีกนะครับ
74% คือ 100 คน 74 คนตายด้วยโรคทำเอง
โอ้เหรอ
ที่เหลือบวกอุบัติเหตุโรคนู่นโรคนี่เนี่ยแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ คนไทยเนี่ยเสียชีวิตด้วย NCD เนี่ยมากกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก ใน 1 ชั่วโมงคนไทยเสียชีวิตด้วยโรค NCD 44 คนเกิดจาก
แต่เรารู้สึกไม่
ใช่
วิตกอะไรมากมาย
เกิดจากกินไขมันเยอะกินน้ำตาลเยอะออกกำลังน้อยแถมอีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากปัจจุบันมาแรงมากคือความเครียด
<laughs> อ่า อืม ครับ
เพราะฉะนั้น mental health หรือสุขภาพจิตเนี่ยสำคัญมาก
อืม อ่า
มอตโต้พวกเราเนี่ย health brings wealth สุขภาพนำมาซึ่งทุกอย่าง
ครับ
เมื่อเรามี health แล้วเนี่ยเราอาจจะอยากได้ wealth อาจจะอยากได้ยศได้กระเป๋าได้ของ แต่คุณต้องเรียงให้ถูกว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญที่สุด บางคนเรียงผิด บางคนก็ทำงานใช่ไหมเอาให้หนัก
อ่า เอาสำเร็จก่อนต้องรวยก่อน
แล้วรวยก่อนแล้วเป็นไงไปถึงจุดแล้วป่วยบางคนก็ทุ่มเทเต็มที่พอ
อ๋อ
60 ปุ๊บได้ตำแหน่งป่วยอีก ต้องเรียงให้ถูกว่าสุขภาพดีไม่ป่วยเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มาทำให้สิ่งเหล่านี้เสียไปเนี่ยสำหรับหมอแอมกับทีมงานเนี่ยผมรู้สึกว่านั่นคือเรื่องใหญ่
อืม
นี่แหละครับสุขภาพดีต้องเริ่มต้นที่ตัวเราด้วยการป้องกันดูแลใส่ใจเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขอย่างยั่งยืนครับ